ประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทย ชุดทำศึกอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรายชื่อทั้ง ยี่สิบสาม คนมีดังนี้ ผู้รักษาประตู ศิวรักษ์เทพสูงเนิน สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปฏิวัติคำไหม สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด กองหลังประกอบไปด้วยธีราทรบุญมาทัน สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จักรพันธ์ไพสุวรรณ สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด สันติภาพจันง่อม สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด สุพันธ์ทองสง สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด เอเดียสดอเลาะ สโมสรบาหลียูไนเต็ด นิโคลัสมิเคลสัน สโมสรโอบีโอเดนเซ่ กองกลางประกอบไปด้วย สารัชอยู่เย็น สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด ปกเกล้าอนันต์ สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ลุงรัตน์ภูมิจันทึก สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด พิชาอุทา สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด วีระเทพป้อมพันธ์ สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด เจริญศักดิ์วงกร สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด บดินทร์ผาลา สโมสรการท่าเรือ เอฟซี ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ สโมสรการท่าเรือ เอฟซี สุภโชคสารชาติ สโมสรคอนซาโดเลซัปโปโร เอกนิษฐ์ปัญญา สโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ กฤษดากาแมน สโมสรชลบุรี เอฟซี กองหน้าประกอบไปด้วยธีรศิลป์แดงดา สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด ธีรศักดิ์เผยพิมาย สโมสรการท่าเรือ เอฟซี สุพนัทเหมือนตา สโมสร โอเอสลูเวน สำหรับนักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนจะเดินทางมารายงานตัวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม และออกเดินทางไปญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม และลงเล่นนัดกระชับมิตรกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย